สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะพร้อมกับน้องหลามาจับลูบเคียงงัวให้ ในบรรยากาศยามค่ำเนาะครับเนาะกำลังว่าแต่สิเอาอาหารเอาหญ้าให้งัว ก็บ่ทันได้ลงคลิปรอบค่ำเนาะครับเนาะก็เอาแม่ยักษ์แม่ใหญ่ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สามถึงสี่เดือนมาเปิดให้พี่ให้น้องได้จับได้จองเนาะครับเนาะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิป มาอีเลือดลอย อีเลือดลอยข่อยขึ้นเรียนให้ก็หนูผูกกระไถอยู่ข้างนอก แม่ห้องน้ำหาอยู่พุ่น เอาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ สิพามาเบิ่งงัวไส้ใหญ่ไส้ยักษ์ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สามถึงสี่เดือนสิมาเปิดราคาเปิดคะแนนให้พี่น้องได้จับได้จองไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ อ่ะคะแนนที่เราสิเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะครับเด้อ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สามถึงสี่เดือน ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบบวกบวกใหญ่ๆหยักๆเนาะครับเนาะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า
เข้าคอกเลย
หรือพี่น้องสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้เด้อครับเด้อที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ตัวนี้ใหญ่จริง ใหญ่แท้ ลูกตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวที่สองในท้องสำหรับพี่น้องท่านใด อยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่งอยู่ฟาร์มนะครับเด้อมีโอกาสได้เบิ่งหลายตนหลายโตเนาะครับเนาะ อยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮา นี่เป็นคอกที่หนึ่งคอกที่สองอยู่ทั้งโคกนะครับเด้ออยู่ฝั่งโรงหอมกระเทียมกับซิมีอีกหลายโต ก็พอให้พี่น้องได้จับได้จองไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ วันนี้เฮาสิมาไล่ลักษณะเด่นของงัวตัวนี้เด้อครับเด้องัวตัวนี้เพิ่นเป็นงัวเพศใหญ่ยักษ์หนาหมันเนาะครับเนาะ เบิ่งกกหางเพิ่นพี่น้อง กกหางใหญ่ หางงามหางลากเลยครับพี่น้อง หางลากหางสวย นมดีซีเต้าเด้อพี่น้องเด้อผ่านการมีลูกมาแล้ว ที่สำคัญผ่านการเป็น lumpy skin มาแล้วครับเป็นแต่เป็นบ่หลายนะพี่น้อง เป็นบ่ได้เป็นเบิดโตเด้อครับเด้อเป็นสำนึง คุณเชื่องจับได้บ่น้องล่ะ
จับได้
จับได้เนาะครับเนาะเพิ่นเป็นงัวมาเขาเนาะครับเนาะ เอาที่ผมแจ้งใหม่เด้อครับเด้อลูกตัวที่สามในท้องไหมครับผมเว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแจ้งข้อมูลใหม่ลูกตัวที่สามในท้องเพิ่นผ่านการมีลูกมาแล้วสองโตสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็น แม่บอกแม่พันธุ์เฮาก็เปิดคะแนน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เนาะครับเนาะ โอ้ยความใหญ่ความหนา เบิ่งพี่น้องตะคู่ขางามงาม ยืนนี่บ่ได้จัดท่าเลยครับ จัดท่ากับของเองเลย เครื่องโบด นมดีสีเต้านมงามครับ นมบ่ใหญ่ วันนี้ต่างข้อมีบ่น้องละ
หลังคอมี
ต่างข้อมี
ทางใต้นก
นี่เด้อครับเด้อช่วงหนาช่วงเผาหนาใหญ่ เครื่องโบดเด้อครับเด้อโบดจำขาจำ จำคอ วันนี้นอกใหญ่นอกงามพี่น้องหลังเป็นยังไง ให้เบิ่งหลังเนี่ย ปูสาดได้สองผืนครับพี่น้อง ปูสาดได้เลยหลังนี่ ห่วงใหญ่ ใหญ่อึด โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไหลเบิ่งหกหาง ไปหาหลังโอ้ย หางสวยเนาะครับเนาะ สะกดไว้เลยวะน้องละ ติดไม่เก่าแล้ววะนะ มันใหญ่จนน้องหลาบ่กล้าเข้ามาในคอกพี่น้องบ่แม่นหยังเด้ มันคุ้นมันเชื่องอยู่ครับแต่ว่า ด้วยความกลัวเนาะครับเนาะเราก็บ่ไว้ใจสัตว์สี่เท่าเนาะครับเนาะแต่คนสองเท่าก็ยังไว้ใจบ่ได้ เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่ผมรับประกันความคุ้นเชื่องให้ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ ก็โทรหาผมครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า แม่ท้องไซส์ยักษ์ เค เอฟ สามสิบเอ็ด วัย สามถึงสี่ เดือนเปิด หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน อีสานส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดที่บ่มีรถมีลากะ บ่ต้องซีเรียสครับโอนแค่มัดจำนิดหน่อย ที่เหลือ เก็บหน้าคอกเนาะครับเนาะให้ให้ความมั่นใจกับกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มเลยครับ ชื่อนี้การันตีบ่มีโกงครับ โอ้ งามงามใหญ่ดีเนาะทางร้านเนาะ คุณสมบัติของเพิ่นว่าตัวนี้ที่น้องหลามมัก คือหยังครับนี่
ใหญ่
ใหญ่ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดไว้ไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดแม่พันธุ์บ่
ตอนแรกว่าสิบ่ขาย
ตอนแรกว่าสิบ่ขาย
สิเก็บแม่รุ่น อยากเก็บไว้หลายหลายตัว เพราะเก็บไว้แล้วสี่ตัว
อ๋อเก็บแม่ใหญ่ๆสี่ไว้ละสี่ตัว แต่สู่แรงต้านทานของ ฝั่งซ้ายบ่ได้เนาะ ท่านผู้ชายนี่ ขายอย่างเดียวครับ บ่มีตัวขายก็งัดออกมาขายให้พี่น้องคือเก่าแล้วครับ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันตำหนิรับประกันท้องความคุ้นความเชื่องการันตีให้ นี่ครับตุ่มลำปีที่เพิ่นเคยเป็นเนาะครับเนาะนี่ นี่ครับนี่ หนึ่งสองสามนี่ ก็ถือว่าบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อเป็นแผลเก่ากะ ก็หายแล้วครับ ง่วนที่เป็นแล้วเพิ่นก็มีภูมิต้านทานของเพิ่นคือฟุกอีสุกอีใสเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นข้อดีของเพิ่น อ่ะพี่น้อง
ใช่ล่ะ
ตอนนี้อยู่ในมุมสูงนะครับเด้อ คอกงัวของเรานะครับเนาะ
ที่โดนถ่าย
โอ้ โอ้ยเลือดลอยแลนออกนอกคอก
ที่โดนถ่ายรูป
นี่ครับ มีหลายตัวหลายตัวนี่คอกหนึ่งนะครับด้วยคอกหลังบ้าน นี่คอกถึงกสิมีอีกคอกหนึ่งอยู่ อยู่ฝั่งโรงหอมเนาะน้องหลาเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำนะครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะ <coughs> ช่วงนี้เขาก็สิมีงัวมาคอยมาเปิดให้พี่น้องได้จับได้จองเรื่อยๆครับ มือละโตสองโตเอาออกในคอกเอางัดออกมาเปิดให้พี่น้องได้ได้จับได้จองไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะแบ่งปันซึ่งกันและกันไป ที่สำคัญเราบริการจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับเด้ออีสานส่งฟรี เบอร์โทรนี่ครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะก็ฝากพี่น้องไว้อีกช้างอีกช่องทางเลือกหนึ่งของคนที่หาวัวเลี้ยงเนาะครับเนาะหรือข้อมูลดีๆเปรียบเทียบราคาเฮากับเบิ่งเอาครับถ้าว่าอันแพงเฮากับเบิ่งเป็นวิทยาทานเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปบ่ต้องไปซีเรียสกับราคาเด้อครับเด้อเพราะว่าแต่ละคนแต่ละนี่มุมมองก็ต่างกันเนาะครับเนาะเฮาก็ว่ากันบ่ได้เท่านี้ก็ปล่อยไปตามเนื้อผ้าเนาะครับเนาะเอาเด้อครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ผมกะกับน้องหลากะสิขอจากไปเด้อครับเด้อทบทวนกันอีกครั้งครับแม่ใหญ่แม่ยักษ์แม่ท้องใบความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเฮ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้อยู่ดอกเนาะห้าสิบห้าบวกคุณละท้อง เค เอฟ สามหนึ่งวัยสี่เดือนลูกตัวที่สามในท้องเปิดราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน อีสานส่งฟรีเด้อครับเด้อเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้ผมกับน้องหลาก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ